สวัสดีครับพบกันอีกแล้วเนาะมื้อนี้ก็มากดลีกครับเหมือนเดิมครับสี่เกมแรกของมือเฮาก็ประมาณครับไปกดเจอบวกสิบห้า สองเกมติดเนาะเจอบวกสิบห้าแล้วก็ต่อไปก็สิไปเจอบอทก็ได้มาแค่ยี่สิบสี่แต้มครับก็เท่ากับว่าสี่เกมแรกของมือเฮาก็จะการันตีสิบสองแต้มบ่ซั่นก็ยี่สิบสี่แต้มนะครับบ่รู้ว่ามื้อนี้เฮาจะหาคู่ที่สมน้ำสมเนื้อได้บ่เนาะครับสิหมานหรือบ่หมานก็ไปลุ้นกันครับผมเอาเป็นว่าแต้มมื้อนี้เฮาก็เริ่มที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสี่ นะครับมื้อนี้เฮาสิเก็บสิกำแต้มได้เท่าใดก็ขอจังไปสรุปท้ายคลิปเอาเนาะครับหลังจากที่จมเสร็จแล้วเฮาก็ไปเบิ่งเกมเลยครับ หลังจากที่เฮาจับคู่ได้แต่บวกสิบห้าเกมนี้ผมว่าเฮาน่าจะได้ดิ้นอยู่ครับเบิ่งจากการทักทายกันนะครับตัวบนฝั่งนั้นแม่นครับผม turn แรกเพิ่นก็ดึกขวานมาจามหน้าผากเฮาเลยการที่เฮาจะวัดระยะตัวบนให้แม่นยำนะครับเป็นเรื่องที่ยากจักหน่อยเนาะเพราะว่ามันบ่มีหม่องที่ที่ให้เฮาจำได้เลยครับว่าเฮาวัดฮอดตรงใดเทคนิคที่เฮาใช้กันก็คือเบิ่ง minimap เอานะครับแล้วก็วัดด้วยระยะสายตาเอา จากที่วัดเมื่อกี้น่าจะประมาณยี่สิบสองครับก็ปรับองศาไปที่หกสิบเก้าเนาะเพราะว่าลม ศูนย์จุดสี่ ครับ เฮาจะบ่ยอมครับเพิ่นทักทายมาเฮาก็จะทักทายกลับคือกัน เป๊ะเอาขึ้นไปเป็นจังไดหน้าดำบ่ล่ะเกมนี้ก็อยากบินไปอยู่นะครับเพราะว่าจะได้จบเร็วขึ้นเนาะแต่ฝั่งนั้น damage ล้นมากเลยครับถ้าบินไปก็ซ้ำไปฆ่าตัวตายเนาะด้านนี้ถ้าผมเจอคนที่ status ซ้ำๆกันนะครับผมก็จะอ่าน turn แล้วก็บินไปหาเพื่อนนะครับเพื่อมันจะได้จบเร็วครับผม map กว้างๆแบบนี้ถ้ายิงกันแบบนี้ครับครึ่งชั่วโมงก็บ่จบครับผมการที่เฮาจะบินไปรับ damage ให้หมู่เฮาก็ต้องเบิ่งดีๆนำนะครับว่าฝั่งนั้นเพิ่นเล่นสัตว์เลี้ยงอีหยังถ้าเพิ่นเล่นสัตว์เลี้ยงไก่ทั้งสองคนเลยนี่ถือไก่แดงเพิ่นลุมตอดนี่ก็บ่ไหวนะครับที่ผมเอาก็เคยเจอมาแล้วครับบินไปว่าจะไปรับ damage ให้หมู่ถือไก่แดงเพิ่นลุมเตะหูสีกบ่เลยครับผมเกมนั้นเมื่อกี้หมู่เฮาใส่ skill ไก่เนาะครับแสดงว่า turn ต่อไปเพิ่นจะมี ultimate แน่นอนล่ะ turn นี้ผมก็จะแซ่เพิ่นไว้ก่อนครับอันตรายครับผม ultimate เนี่ยถ้าหมู่เพิ่นจะซอยก็ต้องใส่ turn เปลืองจักหน่อยนะครับเพื่อที่จะซอยหมู่เพิ่นเนาะ ตัวล่างเพิ่นก็กดดันหมู่เฮาได้ดีเลยนะครับ turn ที่เพิ่นใส่ก็บ่ได้เปลืองขนาดนั้นใส่แค่บวกสองเนาะถึง damage จะบ่แห้งนะครับแต่ถ้าเม็ดใดตี critical ผมว่าก็เจ็บเติบอยู่เด้ turn นี้หมู่เฮาก็เลือกบินนะครับบินแบบใส่กอพร้อมก่อนจะเป็น turn หมู่เฮาเมื่อกี้นี่จะเป็น turn ของตัวบนผมบ่มั่นใจนะครับว่าจะเป็น turn หมู่เฮาก่อนบ่เพราะว่าหมู่เฮาใส่กอเนาะถ้าบินไปซื่อๆผมคิดว่าน่าจะได้เล่นก่อนตัวบนอยู่ turn นี้ผมบ่รู้ว่าสิเฮ็ดหยังครับตัวล่างก็บ่มีมุมยิงก็เลยคิดว่าจะฮิวให้หมู่นี่แหละครับผมผมคือมีความรู้สึกว่าผมยิงคอยโพดนั้น
อุ้ย มึงพวกใครอ่ะ กูพวกมึงนี่แหละ
หรือว่า turn เมื่อกี้เขาควรยิงให้ตัวบนตกลงไปครับแต่มันก็ห้าสิบ ห้าสิบนะครับ turn เมื่อกี้นี่ผมก็บ่มั่นใจว่าหมู่เฮาจะได้เล่นบ่ถ้าหมู่เฮาได้เล่นเมื่อกี้ก็ถือว่าดีมากเลยครับหมู่เฮาก็จะได้ขุดเพิ่นลงมาเนาะ ต่อไปนี้หมู่เฮาน่าจะถูกยองแล้วครับน่าจะถูกลุ่มแล้วเนาะบัดนี้เฮาต้องเปลี่ยนแผนแล้วครับว่าเฮาจะซอยหมู่เฮาจั่งใดเพราะว่า damage หลักก็อยู่นำหมู่เฮาเนาะถ้าหมู่เฮาตายก็ซ้ำว่าเฮาแพ้ไปนำครับหมู่เฮาถูกแซ่ครับถ้าเฮาจะบินใส่เกาะไปก็น่าจะถูกแซ่สองจั่งใด turn นี้เฮาต้องซอยเพิ่นออกจากน้ำแข็งให้ได้ครับบ่ซั้นถูกดอง turn แน่นอนเฮาก็หวังว่าใน turn ต่อๆไปหมู่เฮาจะบินกลับมาตั้งหลักใหม่นะครับถ้าอยู่แบบนั้นจั่งใดก็เสียเปรียบเนาะครับก่อนจะเว้าไปฮอดพุ่นเฮาต้องซอยเพิ่นให้ถืกก่อนครับ turn นี้คิดไว้ว่าบ่น่าจะถืกคือข้างบนนะครับถ้าถืกก็ขอให้ถืกจักเม็ดสองเม็ดก็พอเนาะถ้าถืกครบสามบ่น่าจะถืกหมู่เฮาครับโอเคครับผมรอดมาได้อยู่หมู่เฮาจะบินกลับมาตั้งหลักบ่ครับเพิ่นแซ่นะครับอ๋อเครื่องบินยังติด cooldown อยู่เนาะเพราะว่าตั้งแต่เพิ่นบินขึ้นไปก็ยังบ่ได้ turn เลยแต่ turn เมื่อกี้นี่ผมว่าหมู่เฮาควรยัด ultimate เลยครับถึงจะแซ่จังใดตัวบนเพิ่นก็ซอยได้เนาะยังดีนะครับที่ตัวบนเพิ่นซอยบ่ถึก turn นี้ผมว่าจะแซ่ตัวบนไว้ครับเพราะว่าเมื่อกี้นี่เพิ่นยิงธรรมดาไปเทื่อเพิ่นได้ turn เบิ้ลเนาะถ้า turn ต่อไปเป็น turn เพิ่นหมู่เฮาแฮ่งสิเล่นยากกว่าเก่าครับถูกขุดจมดินแน่นอนล่ะเอาบ่ถือครับเพิ่มแห้งไปสี่ขีดไก่หัวไว้โลดจากที่ที่ซอยหมู่เกิดแม่นเหยียบตืมตัวนี้ยังดีนะครับ turn นี้ยังเป็น turn หมู่เฮาอยู่เนาะมันบ่ได้แล้วเกมนี้เราต้องหาจุดเปลี่ยนของเกมนะครับผมคิดว่า turn นี้ผมจะยัดตัวบนเต็มๆไปเลยนะครับโดยบ่ใส่เกราะเลยถ้าติด critical จักเม็ดสองเม็ดคิดว่าน่าจะกดดันเลือดเพิ่นได้หลายอยู่ครับ turn ต่อไปเป็น turn ของหมู่เฮาพอดีเนาะถ้าหมู่เฮาแซ่ตัวบนไว้นะครับผมบอกไว้เลยว่าเกมเฮากลับมาได้เปรียบแน่นอนครับไปครับขอ critical จักเม็ดสองเม็ดเป๊ะเป๊ะมิดจัดครับผมแต่ก็ได้เลือดเพิ่นมาครึ่งหลอดอยู่ครับหมู่เฮาแซ่บ่บ่นะครับเลือกที่จะยัด damage เนาะคือว่าล่ะครับเพิ่นบ่ได้ยิงวัดระยะไปเนาะถ้าเป็นผมผมก็บ่มั่นใจคือกันครับ turn นี้อืมเพิ่นยังมาติดดูดซับอยู่ครับซื้อลูกแก้วร้านใดนี่คือออกช็อตสำคัญสำคัญดีแท้ของผมนี่ดูดซับจะมักออกช็อตที่เขายิงธรรมดามากนะครับต่อไปเฮาก็เตรียมตัวรับแรงกระแทกคืนครับ turn ต่อไปถ้าหมู่เฮาบ่บินหนีถ้าตัวบนเพิ่นขุดลงมานี่ถูกสองเด้ครับแต่เบิ่งแล้วบ่น่าจะได้บินนะครับเพราะว่าหมู่เฮาใส่ turn เปลืองเนาะตัวบนก็น่าจะได้ขุดลงมาเลยเรียบร้อยครับผมหลังแอนแน่นอนครับช็อตนี้น่าจะเจ็บเติบเลยครับนี่แหละครับบทเรียนของการอยากเปลี่ยนเกมแต่ damage บ่พอสุดท้ายก็ได้หมอบครับผมแต่เฮาก็ยังพอมีลุ้นอยู่เนาะตัวบนเพิ่นใส่ turn เปลืองแล้วก็บ่ใส่เกราะพร้อมผมก็น่าจะเล่น turn เบิ้ลและยัด damage ได้อยู่ครับ หมู่เฮาก็น่าจะได้ turn เบิ้ลคือกันครับผมแต่เบิ่งแล้วน่าจะบินพลาดนะครับมุมนั้นบ่สามารถเฮ็ด damage ได้แน่นอนครับผมก็หวังว่าหมู่เฮาจะบ่ตายเนาะบ่เป็นหยังครับตอนนี้เฮาต้องเฮ็ดหน้าที่เจ้าของก่อนเฮาต้องเอาตัวบนให้ตายให้ได้อะไรมันจะแม่นขนาดนั้นแม่นอีหลีครับลงฮู้ดังกึบโลด turn นี้ผมก็จะใส่แต่บวกสองไปนะครับ turn ต่อไปเฮาค่อยจังยัดเต็มเนาะตอนนี้สิ่งที่ยากที่สุดก็คือลมนะครับขอให้ลมบ่เปลี่ยนก็พอเนาะถ้าพัดไปฝั่งขวาก็พอเล่นได้นะครับถ้าพัดไปฝั่งซ้ายผมย้านมุมเฮาบ่พอเนาะ ได้แต่เพิ่มเลือดครับผมเพราะว่าบ่มีมุมเฮ็ด damage เนาะถ้าเมื่อกี้นี่บินตกอยู่หม่องปุ่มเขียวๆนี่ก็น่าจะได้ยัด damage อยู่เนาะครับเสียดายแทนหมู่เฮาอยู่ครับผมต้องลุ้นให้หมู่เฮาบ่ตายแล้วสวนกลับ damage ครับอื้อหือบ่ตายก็ยังมีก๊อกสองครับผมเสือดาวตีเร็วซ้ำการันตีความตายเลยเรียบร้อยครับผมหมู่เฮาไปเฝ้าพระอินทร์แล้วคนแรกถ้าบ่มีหยังผิดพลาดต่อไปก็น่าจะเป็นผมครับจองตัวไปท่าผมโลด เอาเบิ่งแล้วน่าจะผิดพลาดได้นี่นี่แหละครับคือโอกาสของเฮาอย่าไปยองครับเอาเพิ่นลงไปให้ได้มิมมิม โอ้ยมือสั่นเบาหวานขึ้นบ่เหรอระยะหกยิงสี่สิบเอ็ดผมจะยิงแห้งจักหน่อยนะครับแล้วค่อยจังปรับองศาขึ้นเอาเนาะ ดืก มับมับมับ มับมับมับเรียบร้อยครับไปไปเฝ้าพระอินทร์ต่อไปเฮากลับไปวัดกับตัวบนต่อเลยครับก็ต้องมาลุ้นกันครับถ้าเพิ่นปิด damage เฮาบ่ลงตอนนั้นก็เป็นโอกาสของเฮาครับ เพิ่นเล่น turn เบิ้ล turn ที่สองเพิ่นบ่ค่อยใช้เปลืองปานใดนะครับผมบ่รู้ว่าถ้าผมจะเล่น turn เบิ้ลนี่จะได้บ่เพราะว่า turn ที่แล้วผมใช้ turn เปลืองไปนะครับบ่ลองบ่รู้ครับผมถ้าเฮาได้เล่น turn เบิ้ลนี่ผมคิดว่าน่าจะปิด damage ลงนะเพราะว่าหมู่เฮาก็เก็บวิญญาณมาโดนแล้วครับตอนนี้โบนัส damage ก็ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พุ่น มาลุ้นกันครับ เป๊ะ ต่อไปแม่น turn เฮาบ่ บ่แม่นนะครับเรียบร้อยครับผมถ้า turn ที่สองมันใส่เปลืองอีกจักนิดนึงก็ยังดีเนาะครับแต่เพิ่นบ่ได้ใส่เปลืองขนาดนั้น เอา รีเจนซอยชีวิตเฮาบ่นี่เอ้าบ่ตายครับเหลืออยู่หนึ่งร้อยสิบสองครับผมเตรียมใจไว้แล้วบ่ได้คิดต่อเลยครับว่าจะเฮ็ดหยังบินก้อนนี่แหละครับบินขึ้นไปญาติ damage ก็ได้เนาะครับผมฟ้ามีตาครับผมแต่ลมบ่มีใจครับมุมบ่พอหืมลมกลับมาแห้งเท่านี้นะครับลงบ่อืม นิดเดียวอีหลีครับเมื่อกี้เนี่ยเสียดายนะครับถ้าเฮาขึ้นไปกอได้นี่ผมว่ามีลุ้นอยู่เด้ครับเมื่อกี้นี่คิดไปคิดมานะครับเมื่อกี้ถ้าเฮาขยับไปชิดฝั่งซ้ายก็มีมุมเล่นแล้วครับคิดบ่ทันนะครับเวลาเหลือน้อยโพดเมื่อกี้นี่ถึงเฮาก็บ่ได้คิดว่าเฮาจะรอดครับเทื่อนั้นวางโทรศัพท์แล้วตอนนั้นเกมนี้ก็ได้ลุ้นได้มันอยู่ครับแต่เป็นเฮาที่พลาดหลายกว่าไปเกมต่อไปเลยครับ โอ้โหเกมนี้มีคนมาเบิ่งนำครับฝั่งนั้นมีเวลสี่สิบสี่นำแต่อีกคนทะลุล่วงเจ็ดน่าจะตึงอยู่ครับแต่ด้านบ่ตึงครับผม เรียบร้อย
ไอ้สอง
มีล็อกเป้าพร้อม
ให้พี่เดินสะดวกเถอะ
แต่พวกผมอยู่ใกล้กันอยู่นะน่าจะล็อกถือสองบ่ถ้าล็อกถือสองก็น่าจะรอดนะครับเอ้าคุณซื้อพิเศษขึ้น ปักปักปักเอ้าอีกสองเม็ดล็อกเซมูครับถือว่าโชคดีอยู่เกือบได้ไปฟอพระอินทร์คนแรกตัวนี้ต่อไปก็เป็นเฮาสวนขึ้นครับหมู่เฮากับบินไปหาตัวหลังเพื่อที่จะขุดครับ turn ต่อไปเป็น turn เฮาเฮาต้องแซ่เวลสี่สิบสี่นะครับแต่เบิ่งจากอยู่หลุมแล้วบ่น่าจะมีมุมแซ่ครับผมถ้าแซ่นี่คือติดแน่นอนถ้าผมยิงธรรมดาไปก็ย่านเวลสี่สิบสี่ตอดไปขุดหมู่เฮานะครับบ่มีทางเลือกครับเฮาต้องเฮ็ดให้เพิ่นตอดไปขุดหมู่เฮาบ่ได้เนาะ turn นี้เฮาก็เลือกเล่นยากนะครับบ่รู้ว่า turn ต่อไปเวลสี่สิบสี่เพิ่นจะเฮ็ดอีหยังเนาะเพิ่นสามารถเลือกเล่นหลายๆทางเลยครับเพิ่นจะขุดหมู่เฮาก็ได้สิแซ่หมู่เฮาก็ได้นะครับถ้าผมบินผมก็น่าจะรอดนะครับแต่หมู่เฮาน่าจะตายเนาะบ่เป็นหยังครับเฮาได้เลือกแล้วล่ะต่อไปเฮาก็ไปลุ้นเวลสี่สิบสี่ว่าเพิ่นจะเล่นแนวใดเนาะ ในความคิดผมนะครับถ้าหมู่เฮาจะบินนะครับผมว่าควรบินไปอยู่ตำแหน่งเดียวกันกับตัวหลังเนาะเพราะว่าถ้าบินไปอยู่ตำแหน่งเดียวกันแล้วจังได้หมู่เพิ่นก็บ่กล้าขุดเนาะ เพิ่นเลือกที่จะแซ่นะครับเบิ่งแล้วเพิ่นอาจจะแซ่หมู่เฮาหั่นล่ะแล้ว turn ต่อไปเพิ่นก็จะขุดเฮาเนาะถึงจะใช้ turn เปลืองซ้ำๆกันกับเฮาแต่เพิ่นยิงสุดท้ายหมู่ turn ต่อไปก็น่าจะเป็น turn เพิ่นครับ เรียบร้อยครับผมเกมนี้ผมก็บ่รู้นะครับว่าผมตัดสินใจถูกหรือว่าผิดแต่ turn นั้นมันแซ่บ่ได้อีหลีครับโหกุนซือพิเศษขึ้นแบบนี้ปรับองศาไปถึงหมู่เฮาพร้อมนะครับเอ้าเมื่อกี้ผมบ่ตายนะครับ แต่หมู่เฮาตายบ่นี่เปะ เปะหมู่เฮาบ่ตายพร้อมนะครับ เพิ่นพลาดนะครับตามจริงเวลสี่สิบสี่เพิ่นมีหน้าที่แค่ฆ่าผมให้ตายก็พอแล้วเนาะแล้ว turn ต่อไปตัวหลังเพิ่นก็จะฆ่าหมู่เฮาตายครับ แต่หมู่เฮาคือเลือกขุดแบบนั้นเนาะตายบ่ล่ะบ่น่าจะพอนะครับเบิ่งแล้วแฮปปี้น่าจะหัวฮ้อนจักหน่อยเนาะแต่ก็ว่าบ่ได้ครับถ้าเมื่อกี้เวลสี่สิบสี่ฆ่าพวกผมไปสองคนนี่ก็ของแท้นะครับแต่อันนี้เพิ่นพลาดเนาะก็ต้องถืกติเป็นธรรมดาครับต่อไปความกดดันก็ต้องตกมาที่ผมนะครับเพราะว่าเฮาต้องเอาตัวหลังลงให้ได้ครับถ้าเพิ่นบ่ตายนี่เฮาก็น่าจะเบิดสิทธิ์แล้วเนาะ turn ต่อไปก็เป็น turn ของเวลสี่สิบสี่ผมก็น่าจะตายแล้วล่ะแต่ก็บ่แน่นะครับเพิ่นน่าจะเลือกหมู่เฮาก็ได้ดีบ่ดีเพิ่นอาจจะปรับองศาคือเก่าก็ได้เนาะรอบนี้ถ้าปรับแม่นนะครับก็น่าจะไปสองเลยเพราะว่าอยู่มอทั้งสองคนเลยแต่ตอนนี้เฮาต้องเอาแฮปปี้ลงให้ได้ครับให้เพิ่นได้ไป happy กับพระอินทร์นะครับแต่เบิ่งแล้วเกมนี้เพิ่นบ่น่าจะ happy เนาะเรียบร้อยครับผม เบิ่งแล้วบ่น่าจะหัวฮ้อนจักหน่อยครับน่าจะมากถึงมากที่สุดเลยล่ะมาครับมาลุ้นกันครับถ้าเพิ่นเอาเฮาบ่ลงเกมนี้ก็น่าจะเป็นของเฮาครับ เป๊ะผมไปแล้วครับศพแรก เพิ่นปรับองศาพร้อมครับกุนซือบ่ขึ้นแบบนี้น่าจะบ่ถึกนะครับผมอืมซุยดากปืดโลดเกือบแม่นถึกครับถ้าถือเมื่อกี้นี้พี่แฮปปี้ก็น่าจะกลับมา happy นะครับเพราะว่าน้องพี่ชัยเฮ็ดให้พี่แฮปปี้บ่ happy พี่แฮปปี้ก็เลยบ่ happy ครับ
Then I'm gonna murder everything and anything I
เบิ่งแล้วเกมนี้ก็น่าจะเป็นเกมของเฮานะครับ เพราะว่าหมู่เฮาได้ตั้งป้อมละ ถ้าจะมีข้อผิดพลาดก็คือหมู่เฮาติดหนีหลุมครับ เพราะว่าตอนเฮาตั้งป้อมนี่ถ้าติดหนีหลุมก็สามารถขุดได้เนาะ เบิ่งแล้วก็บ่น่าจะมุม turn นี้นะครับ แต่บ่ตายครับ ค่อยไปนิดนึง อย่าว่าหมู่เฮาติดหนีหลุมเด้อ เกมนี้ก็จะพลิกไปพลิกมานะครับ <laughs> ก็ขอโทษขอโพยกันแล้วนะครับ แต่ถ้าเออคำว่าเออเนี่ยอยู่ที่เฮาจะใส่เสียงนะครับ ถ้าเออก็น่าจะให้อภัย ห้าสิบ ห้าสิบ เนาะ แต่ถ้าเออผมว่าน่าจะให้อภัยแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ <laughs> เกมนี้เฮากับพลิกล็อกกลับมาชนะครับบ่น่าจะมีหยังผิดพลาดแล้วเนาะ ก็ต้องขอบคุณน้องพี่ชัยนะครับผู้เล่นคนที่สามของเฮา ถ้าช็อตนั้นบ่ได้เพิ่นซอยไว้เฮาน่าจะแพ้ไปแล้วครับ ผมก็หวังว่าพี่แฮปปี้จะกลับมา happy เนาะ ไปเกมต่อไปกันเลยครับ เกมนี้ผมก็ได้กดมานำน้องโอปอครับ นัดเพิ่นไว้กับพี่นัดเพิ่นไปรอบนึงนะครับ ตอนนี้ก็ได้มีโอกาสมากดนำกันแล้วเนาะ เบิ่งแล้วเกมนี้เฮาน่าจะได้เปรียบเรื่อง damage ครับผม เพราะว่าน้องโอปอเฮากับ วี ไอ พี ระดับ สิบสอง เลยนะครับ เกมนี้หน้าที่ของเฮาก็คือให้เพิ่นแบกครับบ่ต้องเฮ็ดหยัง <laughs> ก็บ่ล่ะอย่างน้อยเฮาก็ต้อง support เพิ่นนะครับ อืมถือควรจำหน้าผากไปพันสี่นะครับ ฝั่งนั้นก็บ่ธรรมดานะครับ น่าจะแม่นเติบนึงเลยล่ะ ที่แน่ๆเกมนี้เราต้องระวัง ultimate ของกงจักรตัวนี้ไว้ครับ กงจักรตัวนี้มันจะกระจายเนาะ ultimate เพิ่น ถ้าเจอบวกสองบวกสองนี่ก็ต่อให้พื้นหนาปานใดก็จมดินครับผม ได้ลงไปคุยกับพระแม่ธรณีเลยล่ะ เมื่อกี้ตัวหน้าเพิ่นใส่ turn เปลืองนะครับ ผมก็จะใส่ปองเลือดแล้วก็กดจรวดบินนี่ล่ะ จังใดเราก็ได้เล่นก่อนตัวหน้าแน่นอนครับ แล้วใน turn ต่อไปผมคิดไว้ว่าผมจะแซ่เพิ่นไว้ครับตอนนี้ตัวหลังเพิ่นได้ถอยไปชิด map ฝั่งขวาแล้ว เป็นมุมที่เฮายิงยากนะครับ ต้องเป๊ะๆอีหลีเขายังจะถือเพิ่น ถ้าเฮายิงตกต่อหน้า damage ก็บ่ถือเต็มเนาะ น้องโอปอบ่มีมุมเล่นครับ ต้องบินบ่ซั้นก็ขุดเจ้าของออกมาเนาะ ลมตานี่ก็แอบแห้งนะครับ พาดไปฝั่งขวาพร้อมประเด็น เวลาเฮายิงก็จะเลยหลังจักหน่อยเนาะ เฮาต้องกาดีๆครับ ไม่มีมุมบิน ผมว่าอยู่ตรงนั้นก็เหมาะแล้วนะครับ เป็นมุมที่ดีอยู่ ถ้าได้ skill ใกล้ห้ามขุดแล้วก็เปิดทางยิงได้สบายๆเลยครับ ก็ตามที่เฮาคิดไว้ครับผม ผมก็จะแช่ตัวหน้าไว้เนาะ ก็สร้างทางเลือกให้หมู่เพิ่นนะครับ ว่าหมู่เพิ่นจะเลือกที่จะซอยหรือว่าจะกดดันหมู่เฮาต่อเนาะ หมู่เฮาแซ่ตัวหลังนะครับ ผมก็บ่รู้ว่าหมู่เฮาสิเฮ็ดอิหยังใน turn ต่อไปเนาะ ถ้าให้ผมเดาเพิ่นน่าจะบินบ่ น่าจะบินไปหาหม้องเล่นใหม่บ่ คันซั้น turn นี้เฮาจะบ่ใช้ turn เปลืองครับ เพื่อการบ่ให้ฝั่งนั้นเล่น turn เบิ้ลเนาะ เพิ่นบินอีหลีครับ บินไปไสก็ได้นะครับ แต่อย่าบินไปอยู่ใกล้ตัวหนาเนาะ ultimate เพิ่นอันตรายครับ ถ้าเกมนี้หมู่เฮาตายเฮาก็ซ้ำลูกไก่ตัวหนึ่งล่ะเนาะ กำก็ตายคายก็รอดครับ ทั้งสองคนเพิ่นยิงวัดระยะมาใส่ผมนะครับ คิดว่า turn ต่อไปเพิ่นน่าจะโถมผมเนาะ turn นี้จั่งใดเฮาต้องใส่เกราะครับผมบ่ซั้นเจ็บหนักแน่นอน ultimate ก็มาพอดี ยัด ultimate ไปนำเลยครับ ผมว่าผมเสียหมาแล้วครับ turn นี้เฮาก็เว้าอยู่ต้นเกมยกๆนะครับว่าต้องระวัง ultimate ของกงจักรเนาะ turn นี้ผมคิดว่าเฮาต้องแซ่ตัวหน้าครับ ต่อไปถ้าเพิ่นแซ่สองแล้วหมู่เฮานี่ห้ามขุดเบิดนี่หมู่เฮาตายเด้ครับอืมเพิ่นยิงมากดดันนะครับสองคนก็เลยคิดว่าเพิ่นจะโถมเฮาเนาะก็ต้องมาลุ้นกันครับว่าเพิ่นจะคิดคือผมบ่แต่ในความคิดผมผมว่าบ่น่าพลาดครับผู้เล่นระดับนี้ก็น่าจะคิดคือกันนี่ล่ะเนาะ ไปแล้วครับผมคนแรกน้องโอปอถึกแซ่สองฟีตละ <laughs> เรียบร้อยครับกด skill น้ำแข็งมาแล้วคนต่อไปก็น่าจะเป็นผมครับ ต้องลุ้นให้บ่ถืกครับ ถืกบ่อืมลงหัว ต่อไปหมู่เฮาก็น่าจะได้ turn ในน้ำแข็ง skill ไก่ห้ามขุดก็จะเบิดพอดี ก็ต้องมาลุ้นกันครับว่าเพิ่นจะขุดหมู่เฮาตายบ่แต่ลมพัดไปฝั่งขวาอยู่นะครับพอมีลุ้นอยู่เอ้านี่หลุมขึ้นแบบนี้มาถึงจังหวะพอดีเกือบได้ไปคุยกับพระแม่ธรณีละหมู่เฮาก็ได้เกมนี้พลิกกลับมาเป็นของเฮาแล้วครับหมู่เฮาก็น่าจะเล่น turn เบิ้ลสวนกลับเนาะ เพิ่นน่าจะแซ่น้องโอปอเพื่อซอยหมู่เพิ่นเนาะ เอ้าผมคิดว่าเพิ่นจะแซ่ซอยหมู่เพิ่นเพิ่นแซ่ย้ำมาที่ผมนะครับถ้าเป็นแบบนี้หมู่เพิ่นก็น่าจะตายเนาะเพราะว่าหมู่เฮาตีหนักอยู่แล้วครับ เพิ่นเลือกตั้งป้อมเมื่อกี้ผมก็ได้ turn เบิ้ลในน้ำแข็งนะครับถ้าเฮายิงธรรมดาไปบ่น่าจะได้ turn เบิ้ลเนาะเพิ่มเลือดแล้วก็ยิงวัดระยะไปเลยครับ เพิ่นอยู่ชิดขอบจอเป็นตำแหน่งที่ยิงยากจักหน่อยเนาะต้องเป๊ะอีหลีครับระยะเฮาก็ไกลพร้อมถ้าจะวัดให้เป๊ะๆก็ยากนะครับ ถูกบ่ แฮงโพดเดะนี่เรียบร้อยครับหลุดไปดาวอังคารละ เพิ่นกด skill น้ำแข็งบ่น่าจะแซ่ผมนะครับน่าจะแซ่หมู่เฮาเนาะเพราะว่าหมู่เฮามีเกราะอยู่ เบิ่งจากการเล่นแล้วเพิ่นน่าจะเล่นผมใน turn ต่อไปครับเฮาจะแก้โดยการแซ่เพิ่นคืนครับ นั้นผมลืมอ่านหมู่เพิ่นเลยครับหมู่เพิ่นเป็นผีน้อยละน่าจะล้างซอยได้มาลุ้นกันครับว่าหมู่เพิ่นจะล้างซอยบ่ถ้าหมู่เพิ่นล้างซอยนี่ผมมีโอกาสตายสูงเลยเด้ครับ เอ้าเราก็บ่ถือพร้อม เบิดเลยครับผมแผนที่วางไว้ในหัว ว่าจะแซ่เพิ่นแล้วค่อยจังจะซอยหมู่เนาะหมู่เฮาก็น่าจะเสียเกาะในน้ำแข็งแล้วครับแต่ก็ยังดีนะครับที่ turn นี้เพิ่นบ่ได้ยัดผมเนาะถ้ายัดผมผมก็น่าจะตายไปแล้วล่ะที่เพิ่นบ่ยัดผมผมก็คิดว่าตำแหน่งผมเพิ่นน่าจะบ่มั่นใจนะครับเพราะว่ามันมออยู่ turn นี้จังได๋เฮาก็ต้องซอยหมู่นะครับบ่ซั้นเฮาเสียเปรียบแน่นอนผมก็จะบ่ปรับองศานะครับเพราะว่าย้านติดคือข้างบนเนาะถ้ามันบ่ติดคือข้างบนเลยก็ขอโทษน้องโอปอนํครับเบิ่งแล้ว damage บ่น่าจะเข้าหลายนะครับน่าจะเข้าประมาณ สี่ห้าร้อย นี่แหละตอนนี้สถานการณ์เฮาก็เสียเปรียบนะครับเพราะว่าเกาะเฮากับน้องโอปอก็เบิดละฝั่งนั้นเพิ่นใส่เกาะได้อีกเทื่อนึงครับหมู่เพิ่นก็น่าจะมีล่างไว้ท่าล่างแล้วเนาะเอ้าดูดซับมาติดตอนนี้เสียหายหนักเลยครับบัดนี้หมู่เฮาก็บ่มีลูกแก้วป้องกันแล้วครับเกาะก็เบิดแล้วก็เป็นเพราะผมเล่นพลาดช็อตนั้นแล้วเนาะครับถ้าช็อตนั้นเฮาเลือกที่จะซอยหมู่เฮาแล้วก็แล้วเนาะอย่างน้อยหมู่เฮาก็น่าจะมีเกาะไว้ถ้าเล่น turn สอง turn อยู่ อือหือเบิ่งแล้วน่าจะยัดน้องโอปอครับถ้าบ่ติด critical น่าจะรับไหวนะครับ กูรู้ตีนักบ่มานะครับไปรุ่นคีเพียวหนึ่ง สองบ่ตายครับผมต่อไปเฮาก็เตรียมตัวสวนกลับครับน้องโอปอก็สามารถเล่น turn เบิ้ลแล้วก็ยัดได้เลยครับแต่เลือกที่จะตั้งป้อมเนาะอืมเมื่อกี้ถ้าเฮาเล่น turn เบิ้ลคนละสองก็เป็นสี่ turn พุ่นเนาะครับผมว่าจังได้ก็เอาเพิ่นลงครับแต่บ่เป็นหยังครับ turn นี้เฮาก็จะแซ่ไปเนาะผมก็บ่มั่นใจว่าหมู่เฮาจะได้ turn เบิ้ลบ่เพราะว่าการตั้งป้อมก็เป็นการที่ใส่ turn เปลืองคือกันครับต่อไปเฮาก็ต้องอ่าน turn ครับถ้าเฮายิงเพิ่นออกจากน้ำแข็งแล้ว turn ต่อไปจะเป็น turn ของน้องโอปอบ่ ก็เพิ่นเบิดแล้วนะครับเมื่อกี้เพิ่นก็ได้ turn ในน้ำแข็งพร้อมหมู่เฮาก็บ่ได้ใช้ turn เปลืองหลายนะครับผมคิดว่า turn ต่อไปก็น่าจะเป็นของน้องโอปอเนาะ turn นี้ผมเลยว่าผมจะยัดเต็มไปเลยครับต้องมาลุ้นครับว่าผมจะอ่าน turn ถูกบ่ถ้าผมอ่าน turn บ่ถูกก็เตรียมตัวยิ้มแห้งเลยครับ เป๊ะ เป๊ะ เป๊ะมาลุ้นกันครับต่อไปจะเป็น turn โอปอบ่ บ่แม่นนะครับผมอ่าน turn พลาดครับผมเบิ่งแล้วเพิ่นน่าจะโถมใส่น้องโอปอให้ตายครับตอนนี้มีโบนัส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมบ่น่ารอดครับดูดซับก็ติดไปแล้ว มับ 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 ถือไก่น้อยจิกตายครับผม เอาจังใดล่ะเฮาบัดนี้ <laughs> สู้ยากอยู่ครับเพราะว่าก่อเพิ่นเหลืออยู่ชิ้นหนึ่งบ่เป็นหยังครับบ่มีหยังจะเสียละเปิดหน้าแลกกำปั้นเลยครับผมผมก็หวังว่าหม่องที่ผมอยู่นี่จะเฮ็ดให้เพิ่นยิงพลาดจาก turn สอง turn ก็ยังดีเนาะ นั่นเด้เพิ่นก็พลาดอยู่ขอแบบนี้อีกจัก turn สอง turn นะครับไปครับผมยัดเต็มเหมือนเดิมถ้าได้กูรูตินักจักเม็ดนี่ก็พอมีลุ้นอยู่นะครับ turn ต่อไปผมคิดว่าเพิ่นน่าจะเล่น turn เบิ้ลนะครับเพราะว่าผมก็ใส่ turn เปลืองมาสอง turn ติดละ ติด critical จักเม็ดบ่พอได้ลุ้น เปมิดจีรียิงมาสอง turn ติดบ่ติด critical จักเม็ดเลยครับ เพิ่นตั้งป้อมแต่เพิ่นใส่หามขุดหรือว่าเพิ่นเอาลูกแก้วนี่ลุมมาเหรอหรือใส่แค่เพิ่มกอซื่อๆเอาเพิ่นพลาดอีกแล้วครับผม turn นี่เริ่มมีความหวังแล้วเพิ่นจะยัดเต็มแล้วบ่ turn นี่ใส่แต่กอครับถึงจะเล่น turn เบิ้ล turn ที่สองเพิ่นก็บ่ได้ใส่ turn เปลืองปานใดเนาะผมคิดว่าถ้าเฮาจะเล่น turn เบิ้ลคงบ่ได้ อือหือลงกลางหน้าผาก เจ็ดพันเก้า เลยครับเม็ดนี่บ่มีมุมที่จะสวนคืนพร้อมจังใดก็ต้องบินครับผมบินไปอยู่ข้างบนนี่แหละเนาะอย่างน้อยก็ให้เพิ่นได้วัดระยะใหม่ครับเวลาเหลือแค่แปดวิบางเทื่อเพิ่นอาจจะคำนวณบ่ทันก็ได้ครับ เอาคำนวณซาแบบนี้ยิงทันบ่ล่ะนั่นเด้ยัดเต็มมาแล้ว มาแต่ไสอีกอันสีเขียวๆนี่ถ้าเป็นแบบนี้บ่ต้องคำนวณแล้วล่ะครับเกมนี้ก็เป็นเกมที่ผมตัดสินใจพลาดหลายอย่างเนาะก็เลยเฮ็ดให้หมู่เฮาเล่นยากครับเอายิงแฮงโพดครับเลยไปบักไกลเลยกำลังจะบอกปิดคลิปพอดีเลยเฮาได้โอกาสสวนกลับคืนแล้วครับผมเวลาแค่แปดวินี่เป็นเวลาที่น้อยมากเลยครับวัดหน้าจอซื่อๆกับเบิดละสุดท้ายเกมกับพลิกกลับมาหาเฮาเนาะผมก็บ่น่าจะพลาดครับเพราะว่าผมได้เล่น turn เบิ้ลอยู่ต่อไปเฮาก็ไปสรุปแต้มกันครับถ้าชนะเกมนี้แต้มทั้งเบิดที่เฮาเก็บได้จะเป็นยี่สิบสี่แต้มเนาะมื้อนี้เฮาก็กดไปทั้งเบิดยี่สิบสี่เกมครับเกมที่เฮาบ่ได้ตัดมาให้เบิ่งก็กดเจอ top เซิร์ฟนะครับเจอเพิ่นตบหัวสากมาเบิดเลย จากนั้นก็ไปเจอบอทสรุปแต้มที่เฮาเก็บได้มื้อนี้ได้ยี่สิบสี่แต้มครับผมมื้อนี้แต้มเฮาก็เริ่มที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสี่ บวกเพิ่มไปอีกยี่สิบสี่ก็เป็น หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับซ้ำเฮาได้เกมละแต้มเนาะครับมื้อนี้ก็ถือว่าบ่มานเลยครับค่อยจังไปแก้ตัวใหม่ในมื้อหน้าเนาะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณที่รับชมรับฟังพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ